สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนุคุณคือเก่าครับ คลิปนี้พ่อนุคุณสิพาเฮ็ดสุกี้กินแซ่บๆครับพี่น้องเฮ็ดเป็นสุกี้น้ำนะครับเฮ็ดน้ำข้นๆครับพี่น้องเฮ็ดน้ำแบบขลุกขลิกนะครับเนาะน้ำหน่อยๆเอาเจาะข้นๆเลยครับพี่น้อง ไปครับ ไปเริ่มกันเลยครับ สุกี้พ่อนุคุณก็จะเน้นเป็นหมูสามชั้นครับพ่อนุคุณก็จะเอาหมูมาหมักก่อนเนาะครับเนาะค่อยเสียเอาไปเฮ็ดสุกี้ครับ ส่วนผสมเครื่องหมักก็จะมีซอสฝาเขียวครับ ซอสหอยเนาะครับพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันงาครับ ใส่นิดนึงครับ เพิ่มความหอมครับ แล้วก็ตามด้วยชูรสครับรสดีครับ เพิ่มน้ำเปล่าลงไปอย่างน้อยครับ ซอยให้การเวลาเฮาซาวหมักจะได้เข้าเครื่องเนาะครับเนาะจะมีไข่ฟองหนึ่งครับคุณคุณเป็นส่วนผสมครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลจะเน้นแน่จากหน่อยครับ หมูหมักจะได้มีความหวานน้ำแน่ครับ จะได้หอมๆติดหวานเนาะครับเนาะนุ่มๆครับแล้วก็ซาวหมูเลยครับ ตีเครื่องหมักให้เข้ากันนะครับเนาะก็เอาหมูลงซาวขยี้ขยำเลยครับให้เข้ากันครับพ่อคุณก็ตามด้วยงาครับขวาหอมๆครับพ่อคุณงานี่พ่อคุณจะไปตำก่อนนะครับเนาะบางคนก็จะใส่เป็นเม็ดเลยครับแต่พ่อคุณจะเอาไปตำให้แตกนะครับจะได้ความหอมกระจายแตกออกมานะครับเนาะพ่อคุณก็เอากุ้งติดไปสามตัวครับปลาหมึกพร้อมนะครับพี่น้องรอยของเฒ่าแก่ครับพี่น้องเสียงไว้ก่อนครับเฒ่าแก่จะเห็นครับพี่น้องเอาไว้ข้างล่างนะครับเนาะ <laughs> ต่อไปพ่อคุณจะมาเฮ็ดน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มของเฒ่าแก่นะครับพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรของเฒ่าแก่เป็นเฮ็ดเองครับ เป็นน้ำจิ้มสำหรับต้มและก็ผัดเลยนะครับเนาะใส่ต้มใส่ผัดครับ แต่อันนี้พ่อคุณจะมาปรุงแบบสำหรับไปจิ้มนะครับเนาะถ้าจะไปจิ้มต้องปรุงอีกทีนึงครับเพิ่มเผ็ดเพิ่มความหอมของกระเทียมเนาะพ่อคุณจะไปใส่หั่นกระเทียมใส่พริกและก็บีบความเปรี้ยวของมะนาวลงใส่ซีกนึงนะครับเนาะเฮ็ดหอมๆบักนาวครับปรุงซ้ำนี่แหละครับไว้ไปจิ้มนะครับเนาะ ต่อไปพ่อคุณก็จะพาเพชรสุกี้เลยครับ กระทะฮ้อนแล้วก็เทน้ำซุปลงไปเลยครับ พ่อคุณใส่เป็นกระทะนะครับเนาะต้มสุกี้ครับ น้ำฮ้อนน้ำเดือดแล้วก็เอาหมูลงเลยครับ พ่อคุณก็ ห่อใส่ถุงมานะครับ เอามาเฮ็ดอยู่หม่องนั่งกินรถครับเอาบรรยากาศพร้อมครับ ปล่อยให้น้ำฟดน้ำฮ้อนอ่ะเดือดขึ้นเรื่อยๆครับอย่าเพิ่งข้นนะครับเนาะ พอเหยาะๆจิกๆไว้ครับ แค่บ่ให้ไหม้ก้นกระทะครับ ก้นหม้อเนาะ พอหมูเริ่มใกล้สิสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผักลงเลยครับ ผักพ่อคุณใส่เป็นผักกาดขาวครับ ผักบุ้งครับ มีขึ้นช่ายครับพี่น้องเพิ่มความหอมเนาะ พอผักเริ่มยุบจากหน่อยแล้วก็ เอาน้ำจิ้มวุ้นเส้นลงเลยครับ น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มที่บ่ได้ปรุงนะครับเนาะ เป็นน้ำจิ้มที่เฮ็ดสำเร็จไว้สำหรับไว้ผัดไว้ต้มนะครับ เป็นน้ำผัดเนาะเขาเอิ้น แล้วก็ไข่ตีใส่ข้างหน้าครับ อย่าเพิ่งไปคนลงข้างล่างครับตีให้ไข่ให้แตกอยู่ข้างหน้าก่อนนะครับเนาะ เป็นเทคนิคครับ สีสันของสุกี้จะได้สวยๆครับ พอคุณลองตีแล้วคนลงไปเนาะครับเนาะสีสันมันบ่สวยครับพี่น้อง แต่ก็รสชาติได้คือเก่าครับ พอไข่เริ่มสุกอะเริ่มคนเริ่มพลิกครับ กลับด้านขึ้นมาครับ สุกี้พ่อคุณก็เป็นอันเสร็จครับ ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อคุณครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่ส้นครับมื้อนี้พ่อคุณเฮ็ดสุกี้ครับเฮ็ดสุกี้มากินมาแซ่บ สมพี่สมน้องนะครับเนาะ มาครับมากินมาแซ่บกับพ่อคุณครับ ก่อนกินพ่อคุณกะขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่โซนครับที่เข้ามารับชมพ่อคุณเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อคุณคือเก่าครับ สิเป็นพลาดคลิปใหม่ๆของพ่อคุณนะครับเนาะมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อคุณนะครับเนาะ มาเลยครับ นี่ โมเมนต์เมนูเขามันนะครับ เมนูกิน สุกี้นะครับเนาะเมนูผักเมนู พวกคนคนสามชั้นเน้นๆครับ อยากเนาะครับเนาะ นี่ครับ สีเลยครับ อืม คนคุณที่แรกว่าจะ ใส่แต่สามชั้นนะครับเนาะ แต่ ลอยของเถ้าแก่มาครับ <laughs> เอากุ้งของเถ้าแก่มาใส่หน่อยนึงครับเนาะพี่น้อง อืม อืม สามชั้นครับพี่น้อง จิ้ม ข้นๆครับ เพิ่มไขมันครับนี่นะ สามชั้นเลยครับ อืม หอมๆพี่น้อง อืม เมนูนี่เป็นเมนูเถ้าแก่เพื่อที่ขายอยู่ครับพี่น้อง คนคุณก็เลยเอามาแบ่งปันเอามาเฮ็ดให้ พี่น้องมึงนะครับเนาะแล้วก็เอามากินซุม พี่ซุมน้องครับ อืม ตะเกียบ <coughs> พี่น้องคิดว่าพ่อคุณขี้ผิดคางเนาะพ่อคุณตั้งใจครับ พ่อคุณถนัดคางนี่ครับ ทางนี้มัน มันจังไหนบ่ครับ <laughs> พ่อคุณมันหนีบบ่อยู่ครับ อืม มาพี่น้อง อืม เมนูนี่หมัก ก็มีส่วนเนาะครับเนาะเฮ็ดให้แซ่บครับพี่น้อง หมักหมูให้แซ่บๆครับพี่น้อง อืม ครับ อืม หอมสามสั้นครับพี่น้องเน้นๆเนาะ อื้อหือ ครับ คำนี้ครับ คนๆเข้มข้นครับพี่น้อง คนๆให้กินให้เมืองเป็นคำสุดท้ายครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคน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 ก็กินนั่งกินเล่นๆไปนะครับเนาะ มาครับ อืม